หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับรับเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับตามนี้เลยนะนี่เป็นยอดล่าสุดที่ผมได้รับเงินเข้า True Money Wallet มาเลยนะครับใครที่สนใจอยากจะมีรายได้เสริมเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet ก็ดูได้ในคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้เสริมเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทที่ผมได้รับเงินมาล่าสุดทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้เลยนะก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปลงในเครื่องของเราก่อนนะครับซึ่งการดาวน์โหลดเนี่ยเราสามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้ฟรีเลยนะครับที่ Google Play Store บนมือถือ Android ของเพื่อนๆได้เลยนะการดาวน์โหลดนะครับก็ดูในคลิปทางด้านซ้ายมือได้จะมีรูปแอปขึ้นไว้ให้มีชื่อแอปขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยในส่วนของลิงก์การดาวน์โหลดนะครับจะปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปนี้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet ล่าสุดที่ผมได้รับเงินมาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมได้รับเงินจากแอปนี้เลยใครที่ต้องการดาวน์โหลดแอปนะครับผมก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดจะปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปนี้สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการสมัครเพื่อที่จะเข้าสู่ระบบในการใช้งานถ้าเรายังสมัครไม่เป็นนะครับก็สามารถดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้นะจะมีขั้นตอนวิธีการสมัครแนบไว้ให้ดูเป็นแนวทางในการสมัครในการใช้งานเริ่มต้นได้เลยนะครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้าสู่ระบบในการใช้งานของแอปได้เลยนะขั้นตอนต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของแต่ละเมนูในการทำรายได้ของแอปนี้กันเมื่อเราเข้ามาในแอปตอนนี้นะครับมีกิจกรรมที่เราสามารถเข้าร่วมได้ในส่วนของแอปในเครือข่ายเนาะแอปนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมแจ้งเตือนขึ้นมานะครับอันนี้เป็นแอปในเครือข่ายนะครับก็จะมีอยู่ที่เจ็ดร้อยดอลลาร์นะครับเราสามารถกดเข้าร่วมตรงนี้ในการดาวน์โหลดแอปเข้าร่วมภารกิจได้เดี๋ยวผมจะไปสอนการทำภารกิจในตัวแอปแล้วกันเนาะต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของขั้นตอนการใช้งานเบื้องต้นกันก่อนว่าแอปนี้เนี่ยใช้งานอย่างไรทำเงินอย่างไรถึงจะมีรายได้เสริมเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับในส่วนของเมนูเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่เมนูด้านล่างเลยนะครับเป็นเมนูภาษาไทยใช้งานได้ง่ายไม่ยากนะพอเรามากดที่เมนูที่หนึ่งนะครับศูนย์หนังสือตรงนี้เนี่ยจะมีคะแนนเหรียญทองที่ขึ้นตรงนี้นะเราสามารถกดรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้ก่อนได้เลยซึ่งคะแนนเหรียญทองตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดรับฟรีได้แถมยังรับรางวัลคูณสองได้อีกด้วยอันนี้เราก็กดชนะรางวัลได้เลยนะนี่ครับกดเก็บคะแนนฟรีก่อนได้เลยซึ่งคะแนนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการสุ่มซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะได้รับคะแนนไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นการสุ่มรับคะแนนนะครับเราก็กดรับคะแนนก่อนได้เลยหลังจากนั้นนะครับให้เรามาดูตรงนี้เลยนะมีสามเมนูด้านบนตรงนี้นะครับอันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นแท็บโบนัสนะตัวแท็บโบนัสเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการทำภารกิจนะครับจากการเล่นเกมต่างๆสมมุติว่าเรา ชอบในเรื่องของการเล่นเกมเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วนะครับอยากจะเล่นเกมแล้วอยากมีรายได้ด้วยเนี่ยก็สามารถเข้ามากดตรงเมนูนี้ได้เลยใครที่ไม่ชอบการอ่านหนังสือไม่ชอบการดูวิดีโอไม่ชอบการทำแบบสอบถามก็มาทางสายเล่นเกมก็ได้นะการเล่นเกมเนี่ยผมจะแนะนำอย่างนี้นะครับให้เราเนี่ยกดเข้าไปที่เกมนะครับกดเข้าไปที่เกมก่อนสมมุติว่าเราต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับเพื่อที่จะทำรายได้เนาะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นชื่อเกมนะครับสิ่งแรกเลยเราจะต้องกดรับนะครับเพื่อที่จะทำการติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราก่อนจากนั้นเนี่ยให้เรามาดูตรงคำแนะนำทางแอปเนี่ยเขาก็จะแนะนำขั้นตอนไว้ตรงนี้นะครับสิ่งแรกเลยเราจะต้องมาอ่านคำแนะนำเงื่อนไขข้อมูลแล้วก็เกี่ยวข้องกับข้อเสนออันนี้จำเป็นมากๆนะครับสิ่งที่ต้องทำนะครับเขาบอกไว้ตรงนี้ทั้งหมดสามข้อเนาะข้อที่หนึ่งนะครับก็คือทำการ Open นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับในส่วนของตัวเกมเนี่ยลงในเครื่องของเราแล้วก็เข้าไปเล่นตัวเกมเนาะจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเล่นผ่านระดับเลเวลหนึ่งร้อยนะครับให้ผ่านนะครับผมแล้วก็เล่นให้จบภารกิจก่อนระยะเวลาตามที่เขากำหนดเนี่ยก็คือสามสิบวันนะครับผมสามสิบวันเนาะอันนี้เนี่ยก็ให้เราทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับตามที่เขากำหนดเลยเขาก็จะมีตัวเลเวลให้เราดูนะครับประมาณนี้นะครับเล่นตามระบบตามละระดับของตัวเกมเนาะสามารถเข้าไปเล่นได้เลย ตรงนี้นะครับก็จะมีเกมหลายๆเกมนะครับที่มันให้คะแนน rate ค่อนข้างสูงเลยอย่างเช่นเกมนี้เนี่ยอยู่ที่ยี่สิบล้านเหรียญคะแนนนะครับก็ให้เรามากดดูภารกิจก่อนว่าภารกิจเนี่ยมันจะต้องเสียเงินในการทำภารกิจหรือเปล่าถ้ามันต้องเสียเงินในการทำเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่แนะนำให้เราดาวน์โหลดเนาะแนะนำให้เราเลือกแอปที่มันทำง่ายเสร็จเร็วนะครับได้รับคะแนนเร็วนะครับประมาณนี้นะตัวที่สองนะครับก็จะคล้ายๆกับอันแรกนะครับก็จะมีเกมต่างๆขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะมีเกมไม่เยอะเนาะส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการหมุนวงล้อนะครับในการลุ้นรับคะแนนเพิ่มเติมอันนี้ก็สามารถหมุนวงล้อได้เลยสิบครั้งต่อวันในการจับรางวัลนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการอ่านนวนิยายนะครับในหน้านี้ก็จะมีนิยายเรื่องต่างๆนะครับเราสามารถกดเข้าไปอ่านได้เลยในการอ่านนวนิยายเนี่ยก็สำหรับสายอ่านหนังสือนะครับแล้วก็กดเริ่มอ่านได้นะในการอ่านนะครับคะแนนของเราเนี่ยจะอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับเมื่อเราทำการอ่านตามเนื้อเรื่องได้นะในจอเนี่ยมันจะขึ้นเป็นจอสีดำเพราะว่ามันไม่สามารถบันทึกเป็นวิดีโอหรือว่าทำการแคปรูปภาพหน้าจอได้เนาะอันนี้เป็นลิขสิทธิ์ของหนังสือนะครับเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นนวนิยายหนังสือต่างๆที่เราสามารถเข้าไปทำการอ่านได้เลยนะครับเมนูที่สามนะครับก็จะมีในส่วนของหัวข้อด้านบนนะครับตรงนี้จะมีคำว่าเชิญชวนและก็งานนะครับรวมไปถึงการกดรับคะแนนหกร้อยเหรียญทองเนาะในการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนะครับเราจะได้รับนะครับในส่วนของคะแนนนะครับ สองแสนสามหมื่น เหรียญทองเลยต่อหนึ่งคนเนาะกดคลิกเพื่อส่งคำเชิญแล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยนำไปโพสต์ไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดทุกช่องทางเลยอันนี้ก็อยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองนะครับว่าจะทำหรือว่าไม่ทำในส่วนของการโปรโมทหรือว่าในการแนะนำเพื่อนนะต่อมานะครับในส่วนของกล่องตรงนี้นะครับเราสามารถกดรับคะแนนฟรีได้ทุกๆสามชั่วโมงชั่วโมงอ่าสามชั่วโมงเนี่ยได้รับหกร้อยเหรียญทองเนาะสามารถกดรับตรงนี้เพิ่มได้เลยนะสำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคะแนนนะครับ สอง แสนสามหมื่น เหรียญทองเนี่ยในกรอบสีส้มเนาะว่าเราจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับคะแนนเต็มแล้วก็มาดูรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมได้เลย ต่อไปเป็นเมนูงานนะครับเมนูงานเนี่ยก็จะมีการเช็คอินรายวันนะครับ หนึ่งถึงเจ็ด วันทำการเนาะสามารถกดเช็คอินได้เมื่อเราเข้าใช้งาน แล้วก็มีการลองเล่นแอปนะครับในส่วนของแท็บโบนัสแล้วก็แอดจอยโบนัสเนาะแล้วก็จะมีงานประจำนะครับให้เราสามารถเข้าไปลองเล่นเกมต่างๆเกมใหม่ๆนะครับห้าล้านเหรียญทองนะครับก็สามารถเข้าไปร่วมเล่นได้ แล้วก็มีการหมุนวงล้อโชคดีนะครับเชิญเพื่อนแล้วก็รับโบนัสจากการตอบแบบทดสอบนะครับประมาณนี้เรามาดูในส่วนของของฉันนะครับก็คือเมนูหน้าโปรไฟล์ในเรื่องของการแลกรางวัลเป็น True Money Wallet นะครับในการถอนเงินเนี่ยก็ให้เราดูตรงยอดคะแนนตรงนี้ของเราเนาะว่าเรามีกี่คะแนนแล้วก็เท่ากับเงินกี่บาทแล้วก็กดแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยสำหรับในเรื่องของการถอนเงินนะครับก็จะมีสามช่องทางให้เราเลือกนะมี True Money Wallet ค่าโทรศัพท์แล้วก็ PayPal นะครับในการถอนเงิน True Money Wallet นะครับก็จะเริ่มต้นที่รายการหนึ่งร้อยบาทแลกได้สูงสุดถึงห้าร้อยบาทเลยขั้นต่ำในการแลกเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยจะต้องใช้คะแนนเหรียญทองอยู่ที่สามล้านเหรียญทองตามรายการที่เขากำหนดเลยไม่มีเงื่อนไขในการถอนเงินนะครับโดยการเชิญเพื่อนหรือว่าดาวน์โหลดแอปทำภารกิจไม่มีเนาะเมื่อเราทำยอดเงินครบตามจำนวนเนี่ยเราก็สามารถแลกได้เลยการแลกเงินรางวัลนะครับมีสามข้อให้เรากรอกหนึ่งคือชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี Wallet สองเป็นเบอร์ Wallet สามก็เป็นเบอร์ Wallet แค่นั้นเลยนะครับในการแลกเงินเนาะค่าโทรศัพท์เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาท PayPal นะครับก็จะเป็นสอง หนึ่งร้อยแล้วก็สองร้อยบาทการแลกเงินไปครั้งล่าสุดเนี่ยครั้งล่าสุดที่ผมแลกเงินไปนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับทำการแลกไปในวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับก็ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วเนาะ ยอดเงินตรงนี้เนี่ยได้ทำคลิปแล้วก็ลงอัปเดตไปในช่องเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็มาอัปเดตให้สำหรับยอดเงินที่ถอนไปนะครับใครสนใจในการเล่นแอปนี้เนี่ยก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ